สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ดิฉันนางสาวชัชฎาภรณ์ชนะฟูค่ะ หรือดีเจอ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ เมฆเจริญ หรือเรียกสั้นๆว่าเบลก็ได้ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษหรือ Worldwide with English ค่ะ วันนี้นะคะเรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ และคิดว่าใครหลายคนเนี่ยคงคุ้นเคยกันดี หรือบางคนอาจจะเคยใช้แนวทางนี้กับชีวิตของตัวเอง หรือแม้กระทั่งกับธุรกิจของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ นั่นก็คือการตลาดสายมูค่ะ หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Mooketing ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณเบลคะพอจะทราบไหมคะว่าการตลาดสายมูหรือ Mooketing คืออะไรคะ
ค่ะ ก็การตลาดสายมูหรือว่า Mooketing นะคะ มาจากคำว่า Marketing บวกกับมูเตลู ซึ่งก็คือการผสมผสานกลยุทธ์ทางการตลาดเข้ากับความเชื่อและความศรัทธาค่ะ ตัวอย่างเช่น การเลือกวันเปิดร้านที่ถือว่าเป็นวันมงคล หรือจะเป็นการนำสัญลักษณ์หรือเครื่องรางเนี่ยมาใช้ในแบรนด์เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะ รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ ฮวงจุ้ย สีมงคล หรือแม้กระทั่งการตั้งชื่อร้านยังไงให้ปังค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Marketing Strategy หรือว่ากลยุทธ์การตลาดไปแล้วนั่นเองค่ะ
ใช่เลยค่ะ อย่างที่เบลบอกมาทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์ก็เริ่มนำเรื่องนี้เนี่ยมาใช้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดมากขึ้น แต่หลายคนเคยสงสัยกันใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้เนี่ยธุรกิจต้องพึ่งโชคหรือพึ่งกลยุทธ์กันแน่ ถึงจะประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วเนี่ยการตลาดสายมูไม่ใช่เพียงแค่การบนบานศาลกล่าว ให้ธุรกิจรุ่งเรืองหรือประสบความสำเร็จเพียงอย่างเดียวค่ะ ในทางกลับกันเนี่ยมีธุรกิจบางประเภทที่สามารถนำเอาความเชื่อในมูเตลูมาผสมผสานกับกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายที่มีความเชื่อในเรื่องมูเตลูเช่นเดียวกัน เพื่อมากระตุ้นการซื้อขายได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยที่การตลาดมักจะเน้นไปที่เรื่องของคุณภาพสินค้า ราคาหรือโปรโมชั่นเป็นหลักใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเรากลับเห็นว่าพลังแห่งความเชื่อก็กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการได้เหมือนกันค่ะ แล้วอย่างที่เรารู้กันเลยนะคะว่าคนไทยเนี่ยเป็นชาติที่มีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภและดวงชะตาค่อนข้างมากอยู่แล้วทำให้การตลาดสายมูเตลูได้รับความนิยมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ได้จำกัดแค่ธุรกิจขนาดเล็กหรือเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะคะ แต่ธุรกิจใหญ่ๆหลายแห่งก็ปรับตัวให้เข้ากับกระแสนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าลองสังเกตดีนะคะ ตอนนี้ธุรกิจทุกวงการต่างก็นำเอาหลักความเชื่อมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อร้านให้เป็นมงคล การออกแบบโลโก้ที่มีสีเสริมดวง การเลือกตัวเลขที่ช่วยส่งเสริมธุรกิจ หรือแม้แต่การจัดโปรโมชั่นที่อิงกับวันมงคลต่างๆ เช่น วันที่ เก้า เดือน เก้า ซึ่งถือเป็นเลขแห่งความก้าวหน้า ธุรกิจหลายแห่งก็เลือกเปิดตัวสินค้าหรือจัดแคมเปญพิเศษในวันนี้กันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งผู้บริหารระดับสูงหลายคน ก็มักจะมีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภเหมือนกันนะคะ เช่น การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การไปทำพิธีเสริมดวง หรือแม้แต่การถือฤกษ์ยามก่อนตัดสินใจทำอะไรสำคัญสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อไม่ได้เป็นแค่เรื่องของบุคคลธรรมดาทั่วไป แต่มันมีอิทธิพลต่อแนวทางการทำธุรกิจในระดับองค์กรด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะพี่อ้ำ ขนาดตลาดของกลุ่มผู้บริโภคสายมูเนี่ยนับว่าเป็นตลาดที่ไม่เล็กเลยค่ะ เพราะมีผลสำรวจว่าในปัจจุบันเนี่ยคนไทยกว่า ห้าสิบสอง ล้านคน หรือมากกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศ มีความเชื่อเรื่องโชคลาภและดวงชะตาค่ะ ซึ่งส่งผลให้การทำการตลาดแบบ Marketing เนี่ยเป็นที่นิยมในปัจจุบันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ค่ายโทรศัพท์ต่างๆที่มีเรื่องเบอร์มงคล ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกเบอร์มงคลตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เช่น เบอร์ที่ส่งเสริมเรื่องความรัก หรือจะเป็นเบอร์ที่ส่งเสริมเรื่องการเงินนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็คือ Tinder X กับพระตรีมูรตินั่นเองค่ะ แคมเปญนี้เนี่ยออกมาเอาใจคนโสดสายมูในช่วงวันวาเลนไทน์ โดยปกติเนี่ยผู้คนทั่วไปมักจะขอพรที่พระตรีมูรติในด้านต่างๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ รวมไปถึงด้านความรัก แต่การขอพรเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอและไม่ทันใจค่ะ เลยได้มีการออกแคมเปญให้คนโสดเนี่ยปัดหาคู่ครองตรงนั้นเลยนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ หรือจะเป็นกลุ่มของเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเล็กเจ้าใหญ่ ก็หันมาผลิตสินค้าเพื่อเอาใจสายมูเช่น ไลลา อมูเลต ที่จำหน่ายกำไลมงคลชนิดต่างๆ ทำรูปแบบทันสมัยสวยงามจนเป็นที่นิยมในวงกว้าง หรือแม้กระทั่งแบรนด์ชุดเครื่องนอนที่ทำแคมเปญเรื่องการเสริมฮวงจุ้ย การออกแบบสินค้าสีผ้าปูที่นอนตามราศี ราศีไหนต้องใช้สีอะไร โดยจะมีหมอช้างเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่า Mooketing ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความเชื่อค่ะ แต่เป็นกลยุทธ์ที่จับต้องได้และสามารถสร้างยอดขายได้จริงค่ะ
อีกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ ก็คือแบรนด์ที่ใช้สีมงคลค่ะ ตัวอย่างเช่น ร้านทองที่ใช้สีแดงและสีทอง เพราะเชื่อว่าเป็นสีแห่งโชคลาภค่ะ
หรืออย่างร้านอาหารบางร้านนะคะ ที่มักจะมีเลขนำโชค เช่น ราคาอาหารมักจะลงท้ายด้วยเลข แปด เพราะเลข แปด เนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลในจีนค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการใช้สีต่างๆ หรือสิ่งที่เชื่อว่าเป็นมงคลเพื่อดึงดูดลูกค้าหรือเพิ่มความรู้สึกดีให้กับผู้ที่มาใช้บริการค่ะ การตลาดสายมูจึงไม่ใช่แค่การเลือกสิ่งที่มงคล แต่ยังเกี่ยวกับการสื่อสารให้ลูกค้ารู้สึกได้ถึงความพิเศษและโชคดีที่ได้มาใช้บริการของเราค่ะ
ใช่ค่ะ อีกทั้งยังมีการตั้งชื่อแบรนด์ให้เป็นมงคลด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น บางร้านเนี่ยจะตั้งชื่อร้านว่ารวยทรัพย์ หรือเฮงเฮงหมูกระทะ อะไรทำนองนี้ค่ะ เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าที่เชื่อเรื่องโชคลาภเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยส่งผลต่อ Brand Perception หรือว่าการรับรู้แบรนด์ของลูกค้าค่ะ ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมีพลังด้านบวก สามารถดึงดูดลูกค้ามาเข้าบริการได้ค่ะ
ใช่เลยค่ะคุณเบล และที่เห็นบ่อยมากนะคะก็คือการบูชาเครื่องรางค่ะ อย่างพ่อค้าแม่ค้านะคะ บางคนถึงขั้นบูชาปี่เซียะหรือจี้กังหันแชกงหมิวนะคะ เพื่อเสริมดวงเรื่องเงินทองค่ะ เพราะความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่แค่เป็นการกระตุ้นโชค แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของธุรกิจด้วยค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่เพิ่มมูลค่าให้สินค้า แต่ยังเป็น emotional marketing ที่สร้างความรู้สึกเชื่อมโยงทางจิตใจให้กับลูกค้าได้อีกด้วยค่ะ
ทีนี้มาดูกันค่ะว่าทำไมการตลาดสายมูเนี่ยถึงได้ผลดีในการทำธุรกิจนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าความเกี่ยวข้องกับ consumer psychology หรือว่าจิตวิทยาผู้บริโภคนั่นเองค่ะ หรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า emotional marketing ก็ได้ค่ะ เนื่องจากเป็นการตลาดที่เล่นกับอารมณ์และความรู้สึกในการเข้าถึงของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ
จริงค่ะ คนเราเนี่ยมักต้องการความมั่นใจในการใช้จ่ายค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าร้านไหนมีสัญลักษณ์มงคล คนก็จะรู้สึกดีและอยากอุดหนุนค่ะ อีกทั้งเนี่ยในปัจจุบันหลายคนมีความเครียดจากสถานการณ์ต่างๆ การใช้สินค้ามูเตลูจึงเป็นตัวช่วยในการยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพิ่มความสบายใจในการดำรงชีวิตค่ะ
และนี่แหละค่ะที่นักการตลาดเรียกกันว่า placebo effect หรือว่าผลของยาหลอก คือถึงแม้ว่าสายมูเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรงนะคะ แต่การทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าฉันซื้ออันนี้ใช้อันนี้แล้วจะโชคดีเนี่ย ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความรู้สึกดีต่อแบรนด์ของเราได้แล้วค่ะ
ใช่เลยค่ะคุณเบล และในยุคนี้นะคะ คนเริ่มให้ความสำคัญกับ personalization หรือการตลาดเฉพาะบุคคลมากขึ้นค่ะ การตลาดสายมูเลยสามารถปรับให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้ เช่นธนาคารที่ออกบัตรเครดิตสีมงคลให้เลือกได้ตามต้องการเลยค่ะ
รวมไปถึงในยุคที่การแข่งขันทางธุรกิจสูงเนี่ย การตลาดสายมูสามารถสร้างจุดเด่นให้กับแบรนด์ได้ค่ะ ทั้งยังสามารถดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย และทำให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่จดจำได้ โดยกลยุทธ์นี้เนี่ยจะช่วยสร้าง Brand Differentiation หรือแยกแบรนด์ออกจากคู่แข่งจากการสร้างภาพลักษณ์ที่แตกต่างและน่าสนใจนั่นเองค่ะ
สรุปแล้วนะคะ ธุรกิจก็ต้องพึ่งทั้งโชคและกลยุทธ์ค่ะ การตลาดสายมูเป็นได้ทั้ง Marketing Strategy หรือกลยุทธ์ทางตลาดและกระแสค่ะ แต่สิ่งสำคัญนะคะก็คือมันต้องไปด้วยกันกับคุณภาพของสินค้าและการบริการค่ะ
ใช่เลยค่ะพี่อ้ำ ถ้าสินค้าดีบริการเยี่ยม แล้วเสริมด้วยสายมูเข้าไปอีกเนี่ย ก็อาจจะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยมีลูกค้าเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเน้นแต่สายมูแต่สินค้าไม่ดีเนี่ยก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันค่ะ
ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากลองใช้กลยุทธ์สายมูในธุรกิจเนี่ย ก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าด้วยค่ะ โดยหนึ่งเรื่องที่ต้องตระหนักในการทำการตลาดสายมูให้มีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือจำเป็นต้องเคารพความเชื่อในสังคมที่หลากหลายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ โดยควรคำนึงถึงเรื่องการทำการตลาดที่อาจจะส่อให้เห็นถึงการดูถูก ลบหลู่ หรือล่วงละเมิดความเชื่อของผู้อื่นค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบและเหมารวมว่าคนสายมูเนี่ยจะต้องเป็นคนงมงาย และนำเสนอสินค้าให้หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ความต้องการแทนค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะช่วยให้แบรนด์เนี่ยมีจุดยืนของการเคารพสิทธิผู้อื่น และเข้าถึงลูกค้าที่มีความเชื่อหลากหลายได้แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และอย่าลืมว่าทุกความเชื่อต้องมาคู่กับหลักการทางธุรกิจเสมอค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟัง และหวังว่าหัวข้อนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนได้ไอเดียใหม่ๆในการทำธุรกิจนะคะ สวัสดีค่ะ